เอาละสวัสดีครับผม วันนี้เราจะพามาดูตัว costume Shadow Chaser Stone นะครับผม หินที่เอามาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็จะมาจากกล่อง Enchant Costume Box ยี่สิบหก นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะมีหินใหม่ๆ อย่างเช่นตัวของ Critical Stone Duo Concentration Stone Duo นั่นเองนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นหิน Upper Middle แล้วก็ Lower ของคลาสสามอย่างเช่นตัวของ Archbishop Ranger แล้วก็ Shadow Chaser นั่นเองนะครับ หินคลาสสามเหล่านี้นะครับ ก็จะไปคู่กับหินคลาสสามที่เป็นส่วน Garment อันเก่านั่นเองนะฮะ ความสามารถก็จะดูอย่างเร็วนะครับ อย่าง Critical Stone Duo เนี่ยก็จะมา Enchant ที่ตัว Garment เนาะเพิ่มค่า cri ค่า crit dam นะครับ ตัว Concentration เพิ่มค่า Con Archbishop Upper นะครับ ไอพวกหินของคลาสสามพวกนี้มันจะ combo กับตัว Garment หนึ่งหรือ สอง นะครับผม ซึ่งมันจะเพิ่มอะไรบางอย่างที่ดีมากๆ อย่างเช่นเป็น skill damage อะไรอย่างนี้ แต่ skill damage เป็นของคลาสสามนะครับ เราอาจจะไปใช้อันที่มันเพิ่มพวก psy damage skill ธาตุอะไรพวกนี้ได้นะครับผม อ่า อย่างของพวก Ranger หรือ Archbishop เนี่ยก็จะชัดเจนเลยว่า มันก็ไปเพิ่มนู่นนี่นั่นของ skill class สามก็คือไม่น่าสนใจเท่าไหร่ใช่ไหมครับ Chaser Upper ก็จะเพิ่มตัว เอส พี ดี ซึ่งก็ไม่ค่อยแรง แล้วก็จะมีเพิ่ม damage French Bomb ซึ่งไม่ได้ใช้นะครับ Middle ก็จะเพิ่ม delay อันนี้ดีครับผม แต่ถ้าหากว่าใส่คู่กับ Garment หนึ่งก็จะเพิ่มตัวของ ที เอส นั่นเองไม่ได้ใช้ ส่วน Lower นั้นอีกเรื่องหนึ่งเลยฮะ ดีมากได้ตีไกลได้ตีศัตรูทุกธาตุครับผม ส่วนที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Garment ที่ Off Shadow Chaser หนึ่ง นั่นเองนะครับผมที่เพิ่ม damage ที เอส นั่นเองนะ แล้วก็ตัวของ Love Luck ออฟมาเรียบร้อยนะครับผมอ่าซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็เพิ่ม damage ที เอส ใช่ไหมเราไม่ได้ใช้แล้วเราเป็นคลาสสี่แล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือส่วน Middle ได้ระยะไกล ส่วนของข้างบนส่วนของข้างล่างเกี่ยวกับ ที เอส ทั้งหมดเลยไม่ใช้นะครับ โอเค แต่ว่าเราจะเก็บไอตัวของ Stalker Middle ไว้ เพราะว่ามันเพิ่มได้ยิงไกล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุ้มมากนะครับ ส่วนของปากนะฮะ เราจะใช้เป็น Shadow Chaser Stone Lower นั่นเอง อย่างที่บอกครับผม ต่อเลเวลของ Reproduce หนึ่ง เลเวลจะได้ยิงไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราอัพสิบอยู่แล้ว ยังไงก็อัพสิบนะครับ ได้ สิบ เปอร์ และ combo ของมันนะครับ หากเราใช้คู่กับ Shadow Chaser Garment หนึ่งนะครับ เอาตีศัตรูทุกธาตุอีก สิบห้า เปอร์ เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือเพิ่ม damage สองทางนะฮะ ส่วน Upper ผมใช้ตัวของ Stalker ธรรมดา เพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราทดสอบตัวของ Damage Set Farmhouse ก่อนเลยนะกันนะครับผม Farmhouse ผมนะครับ จะเป็นตัว Garment Fix ศูนย์จุดห้า Loft Deck นะครับ แล้วก็ Farmhouse Set ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ Enchant นะครับ โอเค Damage แล้วก็ ดี พี เอส เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับ แต่มันจะประมาณนี้ยิงได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ debuff แล้วจะยิงได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านแบบ triple นะ ถ้าคิด ดี พี เอส แบบ triple บ้างไม่ triple บ้างอ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาเป็นตัวของ Cos จี เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะครับ อันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นของที่หลายๆคนใช้ด้วย เพราะว่าตัวของ จี เอ็กซ์ สอง เนี่ยสามารถ enchant จากกิจกรรมได้ กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีการแจก costume ที่สามารถ enchant ได้นะครับ มาเลือกเอาเนาะ จี เอ็กซ์ สอง ก็จะนิยมมากนะครับ damage จะประมาณนี้ครับผม ขึ้นมาเกือบเกือบสิบล้านได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีการ debuff เนี่ยขึ้นอีกเยอะพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคอที่นิยมที่สุดในบรรดา Chaser นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น costume อันใหม่นะครับ เรากลับไปใช้ตัวของ Shadow Chaser Garment นะครับ แต่ Enchant Loft เป็น Luck นะฮะ เพราะว่าเราเล่นสายคีแล้ว แล้วก็ตัวของ Off ข้างบนนะครับ เราจะเป็น Stalker Upper Middle นะครับ แล้วก็ตัวของ Shadow Chaser Lower อันใหม่นั่นเอง อย่างที่บอกครับความสามารถของมันเนี่ยก็คือได้ตีไกล สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ตีศัตรูทุกธาตุอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม ส่วนบนอย่างที่บอกนะฮะ เราเอาเพื่อ เอ ที เค เท่านั้น เราอาจจะใส่เป็น range เปอร์เซ็นต์แทนก็ได้นะครับ อาจจะแรงกว่านะ โอเค damage ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ตีมาก็ประมาณสัก สองร้อยสิบห้า ล้านนะครับ ตัวของค่าคีเนี่ย skill ที่ติดคีได้เนี่ย damage จะไม่ค่อยเหวี่ยงนะครับ มันจะพอดีอย่างนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เป๊ะนะครับ สองร้อยสิบห้า ล้าน debuff แล้วนะครับ ก็จะยิงประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ ดี พี เอส ก็ตามหน้าจอเลยนะครับผม แรงขึ้นมาเป็นระดับนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าเราโยกกลับมาเป็นอย่างนี้แล้วจะแรงแค่ไหนนะครับ คุ้มค่าไหม บอกได้เลยว่า ไม่ค่อย ถ้าราคาแพงมากนะ ไม่ค่อย ถ้าหากราคาไม่แพง น่าทำครับผม เพราะว่า damage ที่ได้มานั้นก็จะแรงขึ้นประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเทียบจาก จี เอ็กซ์ สอง นะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ถามว่าคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไหม แล้วก็เสี่ยงดวงไหม ไม่คุ้มครับผม เดี๋ยวเว้นจะเป็นคนโชคดีอยากลองเล่นดูอะไรเงี้ย ก็โอเคครับ แต่ถ้าหากว่าตั้งใจจะทำเลย ได้แรงขึ้นมาประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ค่อยคุ้มนะ กับการไปเสี่ยง enchant นะครับแต่ขอเตือนก่อนนะครับ สำหรับใครที่คิดว่า damage เนี้ยมันไม่ได้ห่างกันมาก ไม่กี่ล้าน ไม่กี่สิบล้านนะครับ ต้องขอเตือนว่าสเกลนี้ผมยังไม่ได้ใช้ no limit นะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้ใน Chaser แล้วก็ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ที่ debuff เพิ่ม แล้วก็ buff เพิ่มจากเพื่อนเยอะๆนะฮะ ยิ่ง damage แรง สเกลยิ่งห่างมากขึ้นเรื่อยๆครับ โอเค ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ